พี่น้องคะวิถีลูกอีสานมื้อนี้นำเสนอแกงเห็ดใส่ผักหวานค่ะพี่น้องก่อนอื่นต้องไปเก็บใบยานางมาล้างแล้วก็ตำใส่ครกแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะตำให้แหลกค่ะพี่น้องค่ะให้น้ำยานางเขาออกนะคะ แล้วก็เติมน้ำข้นในครกค่ะ พี่น้องให้น้ำยานางแตกออกค่ะ ความเข้มข้นของยานางก็สิออกมานะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอามากรองนะคะ พี่น้องใส่โตกรองค่ะเฮาก็บีบกะคั้นเอาไอ้น้ำยานางตัวเข้มข้นออกมานะคะ พี่น้องค่ะ ให้ลงไปในหม้อนะคะ พี่น้องที่เฮาสิแกงค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปตามอัตราส่วนที่เฮาต้องการนะคะ พี่น้องค่ะ เพื่อสิสิเหมาะสมกับเห็ดที่เฮาสิแกงนะคะ พี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาตำเครื่องแกงค่ะ พี่น้องพริกอ่าพริกแดงกระเทียมหอมแดงแล้วก็ใส่รสดีเข้าไปนะคะ พี่น้องคะแล้วเฮาก็ตำให้เข้ากันค่ะ พี่น้องตำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาสิแหลกนะคะ พี่น้องคะพอแต่เขาแหลกเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปใส่หม้อนะคะ พี่น้องคะหม้อที่ว่าเฮาคั้นยานางไว้นะคะตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องตำแบบนี้ค่ะ พี่น้องบ่ต้องย้านเขาเจ็บพี่น้องตำค่ะตำแห้งๆค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องเฮาก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ บักขามเปียกลงไปค่ะ พี่น้อง ตามอัตราส่วนที่เฮาต้องการนะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็ใส่พริกที่เฮาตำมาพริกแกงลงไปค่ะ พี่น้อง คนให้เข้ากันค่ะ พี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เฮาต้องการลงไปค่ะ มักนัวก็ใส่หลายๆพี่น้อง แล้วก็ใส่ปรุงรสตามที่เฮาต้องการเลย อยากใส่ผงนัวอิหยังก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปตั้งไฟให้เดือดค่ะ พี่น้อง พอแต่เขาเดือดแล้วเฮาก็มาเตรียมวัตถุดิบที่เฮาสิต้องใส่ก็คือเห็ดนะคะ พี่น้องเฮามาเตรียมตัดขาเห็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดเห็ดให้เรียบร้อยค่ะ พี่น้อง แบบนี้ค่ะ พี่น้อง แล้วก็เอาเขาออกมาให้สะเด็ดน้ำค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำอยู่ในเห็ดก็สิมีแล้วนะคะ พี่น้อง แล้วก็ผักหวานป่าค่ะที่เก็บมาค่ะ พี่น้องเฮาเอามาล้างเสร็จแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้ค่ะ พี่น้องให้เขาสะอาดนะคะ พี่น้องค่ะ เสร็จแล้วพอหม้อเดือดนะคะ พี่น้องเฮาก็เทเห็ดลงไปค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ พี่น้อง คนให้เห็ดซึมเข้ากับน้ำต้มนะคะ พี่น้องค่ะ อีกสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีเห็ดก็สิสุกค่ะ พี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็เทผักหวานลงไปค่ะ พี่น้อง พอแต่แค่นี้นะคะ พี่น้องพอแล้วค่ะพี่น้องปิดแก๊สได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวผักหวานเฮามันสีซ้ำสีดำนะคะบ่เป็นตาแซ่บนะคะ ให้เขาเขียวอยู่ค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วก็เตรียมอ่าถ้วยใหญ่ๆมาตักไปซดได้เลยค่ะ พี่น้องซดฮ้อนๆกับข้าวฮ้อนๆค่ะ พี่น้องแซ่บค่ะ